อะไร
ใส่เกาะ เฮ็ดหยังเกาะ
ทอดปลา
ทอดให้ไผ
ทอดให้แอนอรดี
โอปาด
ของนี่ล่ะ
แนน วันญาพรเด้
แนน วันญาพรพร้อมเหลิมไปใช้เหลิมอ่ะ
เหลิมไปเฮ็ดอันลูกชิ้นให้เพิ่นแล้วก็สิเข้ามาอันแต่งอันห่านพาค่ายอ้อให้อ้าย ปาดพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆเด้อ บ่ได้กินง่ายๆเด้อ
อย่ามาว่าเด้อบ่ได้กินง่ายๆก่อนนำบ่ดี
<laughs>
ปาดโทเฮ็ด
ว้าว ปาดติโทษติ
เฮ็ดคือกินมาแต่ไหน
ปาด
ปลาคอโลละ400พุ่นนี่นี่
โอ้
คอแห้ง
ปลาคอแห้งทอดให้อรดี
ทอดให้เจ้าของ
ทอดให้เจ้าของ <laughs> ปาดพี่น้องมามามาเบิงมาเบิงปาดวันนี้แม่แตนทำ ทอดปลาแห้งสู่แอนอรดีกินนะคะ
เดียวนะคะ
ปาดของหวานเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ของหวานเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแต่ท่านใส่น้ำหวานอยู่หุ่น
โอ้เอออย่าเฝ้าใส่มัน
ยามันอืด
แม่นโอ้ดีหลายดีหลายคน หัวเหม็นบัดบัดนี้
นี่ไทแขกมาบ้านมาซองกับตอนรับไป
เออตอนรับ เพิ่นกินง่ายอยู่ง่ายตัว กินเพิ่นก็กินคือเฮานี่แหละเฮาก็กินคือเพิ่น
ผู้ใดก็กินเฮาผู้ใดก็กินคือกันล่ะ
<laughs> บ่พูดถึงว่าแนวอยู่แนวอยากนี่แหม่เพิ่นบ่ได้เลือกกินเพิ่นบ่ได้ฮี้น่ะแหม
ผู้ใดมาอยู่นี่เรียกกินบ่ได้เด้อจ้า
แม่น โอ้พี่น้องแซ่บเด้อนี่อย่าว่าเด้อนี่ บ่แม่นว่าสิหากินอยู่ไสก็ได้เด้ออยู่ทางเมืองอันกรุงเมืองไกลจังซี่ คันบ่ได้ส่งไปให้จังซี่ก็บ่ได้กินเด้ อันนี้แล้วมันสุดยอด กินกับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวตัวน่ะแม่มันยังแซ่บ มักไปจังซั่นกับแจ่วก็ได้ โอ้วันนี้อยู่ครัวนะคะ ของหวานแม่ก็เฮ็ดแล้วแล้วใส่ลาน
ของหวานมีสิงคโปร์แล้วช่อง
ใส่บักแตงไทยน้ำบ่
นี่ปานไว้
เรียบร้อยเตรียมเรียบร้อยแล้วเพียพี่น้องเดี๋ยว อันนี้กะทิ น้ำเชื่อม เฮีย ใส่เรียบร้อย
โอ้นี่เด้ที่แม่เฮ็ดอะ
ค่ะ แนนหรือแอน
โอ้วันนี้มีตลาดนะ
ใช่
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันมีหยังแน่มันแนวกิน กะหลาย
หลายหลายหลาย เพิ่นทอดปลาเพิ่นทอดปลาสู้กินตัว
แม่มีแจวบ่
แดงบองมี
ทุนปุ๊กบักไงเลยเธอ
แม่นประเดี๋ยว
ต้องห่วง ของหวานของอื่น บักม่วง
ฝากทองไปอยู่เฮียนเพิ่น
อุ้ยนั่น <laughs> ลูกชิ้น มื้อนี้เริ่มกันเฮ็ดลูกชิ้นให้อั่นหมู่สามบ่นี่ล่ะถ้าเขาจำบ่ผิด
อ๋อ
แม่นพี่เพิ่นนั่นให้เป็นธุระให้
ทนายเหลิมยังติดอันนี้
เดี๋ยวแม่จะเอานั่น
ติดอันนี้อยู่เด้
ฮะ
หมูบักนาว
หมูบักนาว <laughs> เพิ่นยังถามอยู่ว่ายังอยากอยู่บ่พะนะ ไม่ได้เห็น ทวงมาแล้วเด้อเหลิมเด้อหมูบักนาว เพิ่นเคยเว้ากันได้ว่าเพิ่นอยากกินนั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันสูตรทนายเหลิม หมูบักนาวทนายเหลิมต้องเข้าแล้วล่ะ อันนี้แจ่วบองติแม่ <laughs> มีการดมพิสูจน์กิน <laughs>
เอา
อันนี้ทำเองบ่
เว็บใหม่
ไม่อัน แม่มีการพิสูจน์กินอันแจ่วในกระปุกก่อนเนี่ยพี่นิว
เอาอย่างนะข้างล่างเออถูกต้อง
อืม อ้าว นี่ตักแบ่งออกมา อึบ อันนี้แจ่วบองสูตรแม่แตน
บ่เขาจะซื้อมาให้
สูตรแม่แตนตักออกจากปุก นี่ล่ะพี่น้อง
เป็นคนเตรียมเฉย
ที่เด็ด กินเขามันต้องมีแจ่วบอง มันยังแซ่บ
ๆกระปุกนี่ก็แซ่บเอาปุกไปนั่งกันหามันกินอันนี้
อืม
ว่าเป็นยังไงบ่ที่ไฟ ทอด แต่ละคนนี่เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวน้อง
ขึ้นไปเสียบมาดูดน้ำขึ้นไป
อ๋อได้ดอก
ขอบคุณคำแนะนำนะคะคุณแม่
<laughs> มันลืมว่าไฟบ่มา
ลืม หลอดไฟไม่มี
นี่มันแซ่บเนี่ย พ่อแม่จำ
ใส่แม่ได้อีหยังส่วน ลูกสาวกินแน่
ตำบักหุ่งทอดปลาหมึกแกงมะขี้เหล็ก
จ้า โอ้
แล้วก็ปลาทอด
อืม
ปลาแดกบอง
เรียกมอหน่อย
บักม่วงหน่อยใบโบกบักม่วงใบโบกเห็นบ่
ปลาคอ เห็น
สิริชัยมักมักม่วงใบโบกนั่ง
แมน นั่นก็มัก
แกกินคลิ้งไหม
<laughs> เดี๋ยวลิงมันแกะจังใดแม่
แม่คือว่าคักแกแกจังซี่ล่ะ
โอ้แม่คือเฮ็ดคือแท้
เอาเขายัดลงไปแล้วก็กิน
<laughs> โอ
สิริชัย้มัก
แม่แตนบอกว่าปลาคอแห้งนี่โลละ400มื้อนี้นี่
เอาซื้อมาแต่พุ่นไหม
อืม
ตลาดปลายังเกาะเฮาไปลำมึงสุรินทร์
โอ้
เนี่ยแม่ได้ซื้อโลนึง
คน คักหลายบัดนี้
ซื้อมาก็บ่ได้กินเนี่ยใส่ถุงไปเลย
เอานั่งกินบัดนี้
เอาพวกเขาบ่มาสิกินหยังจ้าไปเอามาแม่
เอาว่าสันติ โอ้ยเนาะ กล้องเขากล้องเขากล้องเขาพี่น้องกล้องเขาอยู่ไส
ก็ขอหน่อย โอ้ยกินสองคนก็สิบ่เบิดดอก
นี่เด้นี่กล้องเขาโอ้ฮะ
กินสองคนก็สิบ่เบิดดอกทำนั่น
ไผว่าสองสามน้ำแน่นนั่นเด้ <laughs> ก็บ่ทันได้กินข้าวเนาะ
เขาเที่ยงเนาะ
เออ เออเอา
เอาไม่ใช่ล่ะ
ลูกชายเด้แม่ ลูกชายไปใส่
นี่ดิ ใช่ หน้าเวที
บ่ได้ว่าอั่นคุณชายบ่ได้ว่าบักชาย ว่าลูกชาย เพิ่นไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งซ่าอยู่
ใช่
โอ้
มาแล้วนั่นไง
นี่เบิ่งแนวกินพี่น้องว้าย
ไปเอิ้น
จะอ่อน ต้อนรับเข้าสู่แบบ อย่างดีมากเลย มาเด้อพี่น้องบัดนี้มากินข้าวนำกันอยู่กับครัวแม่แตนค่ะ